ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox สายฟรีทุกท่านกันนะครับผมก่อนอื่นเลยนะผมคลิปนี้นั้นเพื่อนใครที่ดูคลิปนี้ที่ยังไม่ได้กด Subscribe เนี่ยยังไงก็อย่าลืมไปกด Subscribe นะผมเพราะตอนนี้นะช่องของผมใกล้ครบ หมื่น sub แล้วนั่นเองนั้นเพื่อนขาดประมาณแค่ เก้าสิบ คนเท่านั้นเองนะผมใครที่ดูคลิปนี้ยังไม่กด sub ยังไงก็อย่าลืมกด sub ให้กันด้วยนะครับผมอ่ะโดยของเราวันนี้นะเป็นของฟรีที่ผมพาเพื่อนมาหากันนั้นเพื่อนเดี๋ยวลิงก์นะผมผมจะทิ้งไว้ที่ใต้ description นั้นเพื่อนชื่อ map ก็ตามนี้เลยนะผมนัตตี้วิสานะผมไปครับผมเดี๋ยวไปเริ่มเกมกันเลยนะครับ อ่ะหลังจากที่เพื่อนเข้ามาในเกมนะผมโดย map นี้นั้นเพื่อนของนะผมจริงๆเนี่ยมันมีมากกว่าหนึ่งชิ้นนั้นเพื่อนผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันมีทั้งหมดกี่ชิ้นนั้นเพื่อนเพราะตอนนี้เนี่ยมันเขียนว่า coming soon นี้ใช่ไหมถ้าเกิดดูจากรูปเนี่ยน่าจะมีประมาณแปดอย่างนะผมแต่ตอนนี้เนี่ยมันมาแค่สามอันเท่านั้นเพื่อนแล้วก็วิธีการได้รับเนี่ยอันนี้ผมเพื่อนๆต้องทำการเก็บตั๋วทางด้านขวามือตรงนี้ผมซึ่งตั๋วเนี่ยเราจะได้จากไหนเราจะได้จากการสุ่มนั่นเองนั้นเพื่อนทางด้านล่างตรงนี้ผมเห็นไหมตรงนี้นั้นเพื่อนคำว่ากดโลตรงนี้เนี่ยมันจะสุ่มออกมาให้เรานั่นเองนั้นเพื่อนคนไหนที่ได้ตั๋วตรงนี้เนี่ยถึงจะเอาไปสุ่มได้นั่นเองนั้นเพื่อนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผมใครที่จอยกลุ่มเขาเนี่ยเพื่อนๆสามารถเข้าไปจอยได้เลยนะเพื่อนเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนกันนะผมซึ่งใครคนไหนที่เข้ากลุ่มแล้วเนี่ยอันนี้เพื่อนๆจะสามารถใช้ auto ตรงนี้ได้เลยนะผมอันนี้ผมก็ เอ เอฟ เค ไว้นะผมรู้สึกว่าผม เอ เอฟ เค มาประมาณห้าชั่วโมงนะผมผมก็ได้ตั๋วมาประมาณนี้เลยนะผมห้าสิบใบนะเพื่อนเมื่อกี้ผมกดเล่นไปสามใบนะผมอ่ะแล้วก็ต่อมานะผมสำหรับคนไหนนะผมที่เอ้าแล้วทำไมตัวผมเป็นไฟอ่ะ อ่ะแล้วคนไหนที่ได้ตั๋วมาแล้วนะผมอันนี้ให้เพื่อนทำการกดสุ่มได้เลยละกันนะผมอันนี้ผมก็จะสุ่มเลยละกันนั้นเพื่อนให้หมดเลยแล้วดูซิว่าเราจะได้ ยู จี ซี ทั้งหมดกี่ชิ้นนั้นเพื่อนที่อยากได้เนี่ยของผมมันจะเป็นสีเขียวนี้นั้นเพื่อนนี่เห็นไหม สีเขียวสวยสุดแล้วอ่ะแล้วก็สีนี้ก็สวยนั้นเพื่อนฮาโลวีนนั้นเพื่อน โอเคห้าสิบตัวพร้อมแล้วก็ ไป โอเคนั้นเพื่อนผมจะดูไปเรื่อยละกันเนี่ยครับผมมันจะเป็นขอบสีแดงนั้นเพื่อนถ้าได้ก็ชิ้นเดียวก็พอแล้วเนี่ยห้าสิบตัวผมขอแค่อันเดียวพอเลยไม่รู้จะมาให้ผมหรือเปล่าก็ไม่รู้จอด เลยไปสอง ไปกันต่อคนไหนที่จะเล่นแบบนี้ก็ง่ายๆนั้นเพื่อนใครที่มี auto click เนี่ยผมก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆนะผมกด auto click ช่องแชทไว้ก็ได้นั้นเพื่อนกันมันหลุดนั้นเพื่อนแต่เกมมันไม่หลุดหรอกเพื่อนแต่ถ้ามันหลุดเนี่ยมันก็จะเล่นต่อให้เราเหมือนเดิมนั้นเพื่อน เฮ้ยโอ้โหเกือบจอดอ่ะไปกันต่อนั้นเพื่อนจอดไหมโอ้โหขาดอันเดียวไอ้หนุ่ม ห้าสิบตั๋ว จะได้หรือเปล่าไม่รู้นะผมถ้าไม่ได้รอบนี้แต่ผมจะเก็บอีกห้าสิบตั๋วแล้วกันนั้นเพื่อน เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินไป เดี๋ยวดวงเราก็จะซวยเกินไปด้วยร้อยตั๋วไปสักอันอืม อีกอันเดียวไอ้หนุ่ม โอ้โห อยากหยุดภาพเมื่อกี้จริงๆนะเพื่อนแม่งแสกกลางเลยเมื่อกี้อ่ะเหลือสามสิบตัวนั้นเพื่อนหมุนกันต่อนั้นเพื่อนยาวๆนะผมจะได้ไหมจะได้หรือเปล่า ถ้าได้ทีขอสีเขียวสีเขียว สีเขียวเพื่อน น้ำยาไม่เอาเยอะแล้ว สีเขียวเฮ้ยอืม มันล็อกผมว่ามันล็อกชัวร์ตรงเนี้ย ล็อกชัวร์อุ้ยโอ้โหเกินไปอันนี้เกินอันนี้ถือว่าเกินไปมาก เกินไปจัดเลยเมื่อกี้ โอ้ แดงข้างๆอือหือยาวๆไปยาวๆไป จะได้หรือเปล่าไม่รู้นั้นเพื่อนแต่ของนั้นมันเหลือเยอะอยู่นั้นเพื่อนมันมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแหละผมก็ไม่ได้ดูด้วยเพราะผมก็ไปเล่นเกมอื่นอยู่ไงอืมและตัวนี้ผมผมก็ปล่อยไว้เนี่ยประมาณสี่ชั่วโมงก็ได้ห้าสิบตัวก็ไม่แย่นั้นเพื่อนใครที่ว่างหรือไม่มีอะไรทำอือหือแทรกกลางอีกแล้วกูใครที่ว่างหรือไม่มีอะไรทำเนี่ยเพื่อนๆก็ เอ เอฟ เค ทิ้งไว้ก็ได้นะเพื่อนแล้วค่อยเข้ามาหมุนกันทีเดียวก็ได้นะผมแบบผมนะ อ่ะได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า อือหือดูดิ คุณผู้ชมอะไรจะขนาดนั้นล่ะคุณผู้ชม จอดไปเลยอ่ะเหลือสิบเจ็ดตัว ไม่คาดหวังละตอนนี้คือผมไม่คาดหวังแล้วนะอืมผ่านสามสิบมาผมก็ไม่คาดหวังละล็อกชัวร์บอกเลยว่าเต็ม น้ำยาเต็มท้องโอ้โหขวามือสี่อันมึงไม่จอด อ่ะสิบสองอันครับผม ไปยาวๆสิบสองอันเห็นสีแดงผ่านตาก็ดีใจแล้วโอเค เรียกผมราชาเกลือ วี สอง โอ้โหสีเขียว วี สอง ของแท้เลยไปเลยไปนะดูจากทรงนั้นเพื่อนห้าสิบนี้ไม่ได้แน่นอน ชัวร์ ก็ว่าทำไมของออกช้าๆมันเป็นอย่างนี้นี่เอง โอเคเหลืออะไรเพื่อนๆเหลือสี่ครับผมไปสี่อันสุดท้าย จอดให้เราไหมล่ะสักอันหนึ่งอ่ะ อือหือโอเคน่าจะเรียบร้อยดี สองตัวละมาสุดท้ายก็เกินไปเฮ้ยโอ้โห เออสุดท้ายโอเคชัดเจนเรียบร้อยครับผมอันสุดท้ายของเราเป็นไงสรุปว่า เรียบร้อยเกลือล้วนอ่ะไม่เป็นไรแล้วกันเพื่อนๆมันก็เป็นของง่ายๆอ่ะแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาต เอ เอฟ เค ไว้ละกันนั้นเพื่อนแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วเนี่ยเห็นไหมแล้วก็ของพวกนี้นั้นเพื่อนใครที่อยากเล่นแบบนี้นะผมสุ่มของ อาร์ เอ็น จี เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถกดขายแล้วก็ไปอัปเกรดเหมือนเพื่อนๆเล่นเกมตกปลาอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อนอ่ะเนี่ยผมก็ขายไปได้เลยนะตรงนี้ผม sell ปุ๊บ sell ปุ๊บขายได้เลยไป นี่แค่นี้เองนะผมสำหรับการขายของนะเพื่อนๆก็ได้ตังค์มาเนี่ยอู้ตังค์เยอะจังวะอ่ะแล้วเดี๋ยวผม เอ เอฟ เค ทิ้งไว้แล้วกันนั้นเพื่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ตอนพรุ่งนี้เช้าเลยแล้วกันนะครับ มาครับผมตอนแรกว่าจะมาเช้านั้นเพื่อนตอนนี้เป็นเวลาตีสี่กับตีห้านั้นเพื่อนผมก็เดี๋ยวก็จะไปนอนละเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดสักหน่อยละกันนะผมตอนนี้นะถือว่าไวมากๆนั้นเพื่อนจากที่เปิดไปรอบที่แล้วใช่ไหมตอนช่วงเที่ยงคืนใช่ไหมผมตอนนี้ตีสี่กับตีห้าผมได้มาทั้งหมดอีกสี่สิบห้าใบนั้นเพื่อนอันนี้ผมจะเปิดไปหมดเลยละกันนั้นเพื่อนสี่สิบห้าใบนะผมพร้อมแล้วก็ไป สี่สิบห้าใบมาสักอันหนึ่งเด้อขอร้องละ ไปกันต่อนั้นเพื่อนไปกันยาวๆนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอีกสี่สิบห้าตัวเนี่ยอืมอีกสี่สิบห้าตัวเนี่ยมันจะได้หรือเปล่านั้นเพื่อน ขออันนึงไปสีอะไรก็ได้ไปเพื่อน แดงเขียวได้หมดช่วงนี้ อือหือผ่านไปสองก็ไม่มีวี่แววนั้นเพื่อน ไม่มีกลิ่นโอ้โห แสกกลางอีกแล้วไอคนที่หมุนได้ก็ดวงดีเกินเดี๋ยวก็รู้นั้นเพื่อนว่าว่าเราจะหมุนเท่าไหร่นั้นเพื่อนคลิปนี้นั้นเพื่อนผมจะหมุนจนกว่าจะได้เลยแล้วกันนะผมสักชิ้นนึงอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะใช้ทั้งหมดเนี่ยไปกี่สปินนั้นเพื่อน อ่ะไปก่อน ตอนนี้โลเราก็เหลือสามสิบห้าอันนั้นเพื่อนสักอันนึงอือหืออันนึงก็ได้สีเขียวนี่คือพอเลยสีเขียวได้อันเดียวคือเลิกเลย จอดไม่จอดโอ้โหข้างหน้าอีกสองอัน ให้มันเลยก็จบๆนะผมจะได้ไปเล่นเกมอื่นต่อนั้นเพื่อนอ่ะแล้วก็อย่าลืมนะเพื่อนใครที่ดูถึงคลิปนี้ยังไงเนี่ยรอบหน้านะผมหรือว่า หนึ่งหมื่น sub เนี่ยเพื่อนๆอยากให้ผมไปทำอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้นั้นเพื่อนถ้าคนไหนที่แบบ มันแบบไม่เกินไปอ่ะอาจจะทำให้นั้นเพื่อนส่วนคนไหนที่แบบว่าขอกันมาแบบเวอร์เกินเกินเนี่ยอันนี้ไม่น่าจะทำให้นั้นเพื่อน เรียบร้อยน่าจะฝันดีราตรีสวัสดิ์โอเคฝันดีราตรีสวัสดิ์ของแท้นะผมอ่ะตอนนี้โลก็หมดนั้นเพื่อนซึ่งตอนนี้ผมหมุนไปแล้วเนี่ยประมาณอ่ะตีไปกลมๆน่าจะหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแหละเพื่อนเออประมาณหนึ่งร้อยประมาณสิบสองรอบนั้นเพื่อนอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนั้นเพื่อนแล้วเดี๋ยวผมตัดมาอีกทีตอนเช้าอีกหนึ่งรอบแล้วกันนั้นเพื่อนถ้าเกิดไม่ได้เนี่ยเจอกันตอนเที่ยงอ่ะไม่รู้อ่ะผมเปิดจนกว่าจะได้เพื่อน เอาแล้วผมก็กลับกันมาอีกหนึ่งรอบนั้นเพื่อนรอบนี้จะเป็นรอบเช้านะผมแต่พอดีไฟล์มันเสียหายนั้นเพื่อนผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกิดจากอะไรนั้นเพื่อนเสียงไม่มีเลยซึ่งไมค์ผมก็เปิดปกติแต่เสียงผมเนี่ยไม่มีเลยผมก็เลยจะมาสรุปให้เพื่อนละกันนะผมสรุปเมื่อเช้าที่ผมเปิดไปได้นั้นเพื่อนเมื่อเช้าเนี่ยผมก็ได้มาอยู่นั้นเพื่อนซึ่งที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็นในส่วนของฮาโลวีนนั่นเองนะผมผมก็ได้มาแบบงงๆอ่ะผมสรุปคร่าวๆเลยละกันนะผมผมหมุนไปทั้งหมดเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบประมาณนี้ละกันนั้นเพื่อนได้มาหนึ่งอย่างนะผมแล้วก็เกมนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะ on ต่อไว้เลยละกันนั้นเพื่อนเพื่อที่จะเอาอีกสองชิ้นที่เหลือนะผมผมก็ไม่รู้กันว่าจะได้หรือเปล่านะเพราะใจจริงๆเนี่ยผมอยากได้สีเขียวมากกว่านั้นเพื่อนแต่ก็ได้สีส้มก็ถือว่าโอเคก็ไม่น่าเกลียดนั้นเพื่อนแล้วผมใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าประมาณสิบห้า สิบหกชั่วโมงประมาณนี้นั้นเพื่อนสิบหกชั่วโมงสำหรับคนไหนที่แบบไปเรียนแล้วหรือว่าว่างไม่มีอะไรทำไปกินข้าวเนี่ยเพื่อนๆสามารถเปิดค้างไว้ได้เลยนะเพื่อนเพราะเกมนี้เนี่ยเพื่อนๆ auto click ไว้เนี่ยถ้ามันหลุดเนี่ยมันเด้งกลับมาเนี่ยมันก็จะ auto click ให้เพื่อนเหมือนเดิมนั่นเองนั้นเพื่อนก็เป็นของฟรีง่ายเลยอะก่อนจากกันก็เหมือนเดิมแล้วกันนั้นเพื่อนขออนุญาตออกไปดูของสักนิดนึงแล้วกันนะผมว่าหลังใส่เป็นยังไงนะ accessory ส่วนด้านหลังนะครับเพื่อนๆอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับของฟรีนั้นแล้วก็ถ้าเพื่อนคนไหนที่ชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะผมและเดี๋ยว อี พี หน้าผมจะพาเพื่อนไปรับเกมอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนลาไป on spin ต่อแล้วกันนะผมใครเห็นคลิปนี้ยังไงว่างก็อย่าลืมเข้ามา on กันนะครับ